สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆน้าๆทุกท่านครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันพฤหัสที่ 20 เดือน 7 ปี 66 ทางค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ก็สิได้มารีวิวสินค้าก่อนจัดส่งให้ได้ชมครับผม เนี่ยก็เป็นรายละเอียดสินค้าชุดดักนกอีลุ่ม ชุดดักนกกวักที่ลูกค้าได้โทรเข้ามาสั่งครับผม เนี่ยโทรเข้ามาแจ้งที่อยู่ สั่งชุดดักนกอีลุ่ม ชุดดักนกกวัก ทางค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ก็ถือโอกาสมารีวิวนะฮะ แจ้งให้พี่ให้น้องได้ทราบครับผม ได้เบิ่งภาพ ได้เบิ่งสินค้าก่อนจัดส่ง สำหรับลูกค้าที่โทรเข้ามาสั่งในวันที่ 18 19 นะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันที่ 20 ครับผม ก็เป็นสินค้าที่ทางค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์สิได้จัดส่งในรอบเช้าครับผม เนี่ย จัดส่งในรอบเช้าวันที่ 20 ก็ถือโอกาสมารีวิวให้พี่ให้น้องได้เบิ่งรายละเอียดสินค้าก่อนจัดส่งครับผม เนี่ย เนื้องานความละเอียดความชัดเจนก็ตามภาพข้างหน้าเลยครับผม เนี่ย เป็นชุดดักนกอีลุ่ม ชุดดักนกกวัก เนี่ย ภาพที่จะเห็นอยู่ข้างหน้านี่ จัดส่งในวันที่ 20 เลยครับผม เนี่ย จัดส่งในวันที่ 20 สำหรับท่านใดที่สนใจหรือว่าตามหาอุปกรณ์ดักนกกวัก ดักนกอีลุ่ม ครืนลักดักไก่ป่า ก็ทักเข้ามาสอบถามได้ครับผม นะ ก็สำหรับคลิปนี้ค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ